สวัสดีค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระเทียมในการต้านเชื้อไวรัสโคโรนากันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกระเทียมกันก่อนเลยนะคะ กระเทียมเนี่ยจะมีชื่อวิทย์ว่า Allium sativum นะคะ ชื่อวง Alliaceae ชื่อสามัญ Garlic ค่ะ แล้วก็แต่ละท้องที่ก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไปค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ จะเป็นไม้ล้มลุกลำต้นสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร มีหัวอยู่ใต้ดิน แต่ละหัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกลีบหลายกลีบซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ แต่ละกลีบก็จะมีเปลือกหรือว่ากาบสีขาวหรือว่าม่วงอมชมพูหุ้ม 2-4 ชั้น บางพันธุ์ก็จะมีเพียงกลีบเดียวเรียกว่ากระเทียมโทนค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวขอบขนานแบนแล้วก็แคบยาวปลายใบแหลม ใบจะมีสีเขียวแก่ค่ะดอกจะเป็นดอกช่อดอกยาวเล็กติดกันเป็นกระจุกที่ปลายก้านนะคะ ช่อเนี่ยจะกลมประกอบไปด้วยดอกหลายดอก กลีบดอกจะมี6กลีบค่ะ ผลเนี่ยจะเป็นรูปไข่หรือว่าค่อนข้างกลมมีอยู่3พูนะคะ เมล็ดก็จะเป็นเมล็ดเล็กสีดำ ขยายพันธุ์ได้เช่นเดียวกับกลีบกระเทียม การปลูกกระเทียมในไทยเนี่ยจะไม่ค่อยออกดอกหรือว่าติดผลหรือว่าเมล็ดเท่าไหร่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนที่ใช้แล้วก็สรรพคุณค่ะส่วนหัวนะคะจะเป็นยาขับเสมหะขับเหงื่อลดไขมันนะคะบำรุงธาตุต่างๆขับปัสสาวะแก้อุจจาระเป็นมูกเลือดได้นะคะแก้ไข้บำรุงเส้นประสาทแก้ฟกช้ำนะคะ ลดเสมหะแก้คัดจมูกค่ะแล้วก็จะสามารถใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการได้ค่ะรักษากากเกลื้อนนะคะแล้วก็ ปวดบวมตามข้อเพราะว่าเป็นยาที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ต่อไปจะเป็นใบนะคะ จะมีรสร้อนฉุนทำให้เสมหะแห้งกระจายโลหิตแก้ลมปวดมวนในท้องได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูความคงตัวของสารสำคัญกันนะคะ อะลิซินเนี่ยจะเป็นสารที่ไม่มีสีแต่ว่ามีกลิ่น จะมีความคงตัวต่ำนะคะ เมื่อโดนความร้อนก็จะถูกทำลายได้ง่าย จึงต้องสกัดโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงค่ะ อะโจอีนนะคะ จะเป็นสารซัลไฟด์ที่ไม่อิ่มตัวค่ะ เกิดจากการรวมตัวของอะลิซิน 2 โมเลกุลนะคะ เป็นสารที่มีความเสถียรหรือว่าความคงตัวสูงนะคะ จะพบมากในกระบวนการหมักของกระเทียมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่องค์ประกอบทางเคมีกันนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำมันหอมระเหยประมาณ 0.1 ถึง 0.4% ค่ะ เป็นสารในกลุ่มออร์แกโนซัลเฟอร์นะคะ จะมีสารกลุ่ม SLQ L-ซิสเตอีน ซัลฟอกไซด์ อะลีอีน 1% เมไทอีน 0.2% ไอโซอะลีอีน 0.06% แล้วก็ไซโคลอะลีอีน 0.1% นะคะ ค่ะ สารที่ไม่ระเหยนะคะ จะเป็นสารกลุ่มของออร์แกโนซัลเฟอร์ประมาณ 82% นะคะ จากทั้งหมดจะประกอบไปด้วยสารกลุ่มไทโอซัลไฟเนต อะลิซิน สารกลุ่มอะโจอีนนะคะ สารกลุ่มซัลไฟด์ค่ะ ปริมาณของอัลลีอินนะคะที่พบในกระเทียมสดประมาณ 0.25 ถึง 1.15% นะคะเป็นสารกลุ่มอื่นที่พบก็จะเช่นสารเมือกอัลบูมินซาโปนิน 0.07% เบต้าไซโตสเตอรอล 0.0015% สเตียรอยด์ไตรเทอร์ปีนอยด์แล้วก็ฟลาโวนอยด์ค่ะ ค่ะต่อมาเรามาดู mechanism กันนะคะอัลลีอินเนี่ยจะถูกเอนไซม์ alliinase ทำลายพันธะจะเกิดเป็น pyruvic acid กับ arylsulfonic acid นะคะแล้วเมื่อเอา arylsulfonic acid 2โมเลกุลเนี่ยมาผ่านกระบวนการกำจัดน้ำแล้วก็จะได้เป็นอะลิซินขึ้นมาค่ะ ค่ะต่อมานะคะอันนี้จะแสดงให้เห็นถึงสูตรโครงสร้างทางเคมีของกระเทียมที่จะมีทั้งละลายน้ำกับละลายในไขมันค่ะ ต่อมานะคะเราจะเข้ามาที่การศึกษาทางเภสัชวิทยานะคะ จากการทดลองเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีฤทธิ์ในการปกป้องตับจากสารพิษค่ะโดยเราจะให้เป็นไดอัลริลไดซัลไฟด์50 และก็100 มิลลิกรัม per กิโลกรัม per day นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากกระเทียมนั่นเองค่ะในหนูขาวที่ตับเสียหายแล้วก็จะพบว่ามันสามารถต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ปกป้องตับได้ค่ะโดยไปกระตุ้นการทำงานของ NRF2 นะคะให้ไปยับยั้ง Nuclear Factor Kappa B นะคะเพื่อลดการสร้างสารอักเสบแล้วก็ปกป้องตับจากสารพิษได้ค่ะ ต่อมาเป็นฤทธิ์ต้านเชื้อจุลชีพนะคะสารสกัดจากหัวกระเทียมนะคะ กับการใช้ยาซิโปรฟลอกซาซิน 40 ไมโครกรัม per ml นะคะเป็นสารมาตรฐานนะคะจะพบว่าสารสกัดจากหัวกระเทียมเนี่ยจะสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อ E. coli Klebsiella pneumoniae Pseudomonas aeruginosa Staphylococcus aureus แล้วก็ Salmonella typhi ได้ค่ะ ค่ะต่อมาจะเป็นฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะจากผลการทดสอบเนี่ยจะพบว่า สารสกัดจากการหมักของกระเทียมเนี่ย ที่หมักด้วยเอทานอล 20% เป็นเวลา 20 นาทีเนี่ยจะสามารถต้านอนุมูลอิสระโดยการไปลดการสร้างซูเปอร์ออกไซด์ไอออนแล้วก็ลดการเกิดลิปิดเปอร์ออกไซด์นะคะ และก็ยังมีฤทธิ์ป้องกันการเกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวค่ะฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะก็จะมีสารสกัดเนี่ยจากแบคทีเรียเนี่ยมันจะมีสมบัติในการยับยั้งแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีค่ะเนื่องจากว่ามีอาริอินที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ต่อมาจะเป็นฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะจากการทดสอบเนี่ยจะพบว่าสารสกัด กระเทียมเนี่ย โดยที่ไม่ผ่านความร้อนเนี่ยมันจะสามารถยับยั้งเอนไซม์ COX แบบ non-competitive และ irreversible ในเนื้อเยื่อของกระต่ายได้ค่ะ
ต่อมามาดูการศึกษาทางคลินิกกันบ้างนะคะ ก็จะมีการวิจัยศึกษาฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยจะทำการศึกษาในอาสาสมัครสุขภาพดีจำนวน 25 คนค่ะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปี แล้วก็กลุ่มที่มีอายุมากกว่า 40 ปีค่ะ โดยใน 2 เดือนแรกนะคะ ได้ทำการให้ผงกระเทียมอัดเม็ดเคลือบค่ะ ขนาด 900 มิลลิกรัมต่อวัน โดยเทียบเท่ากับปริมาณของอัลลีอิน 1.3% แล้วก็อัลลิซิน 0.6% เลยค่ะ และทำการศึกษาระดับของมาโลนดีแอลดีไฮด์นะคะ หรือว่าสารพิษที่ทำลายโครงสร้างของโปรตีน แล้วก็วัดระดับของ reduced glutathione หรือว่าการลดสารอนุมูลอิสระภายในเซลล์ แล้วก็ทำการศึกษาออกซิไดซ์กลูตาไทโอนค่ะ โดยพบว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไป 2 เดือนนะคะ ระดับของมาโลนดีแอลดีไฮด์เนี่ยจะลดลง 60% จากค่าเริ่มต้นในทุกกลุ่มอายุเลยค่ะ และพบว่ากลูตาไทโอนในเม็ดเลือดแดงนะคะ มีค่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ส่วนในด้านความเข้มข้นของออกซิไดซ์กลูตาไทโอนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ต่อมามาดูการศึกษาฤทธิ์ในการต้านเชื้อซาโควี2กันบ้างนะคะ จากการศึกษาเนี่ยก็จะพบว่ากระเทียมหรือว่า Allium sativum เนี่ยเป็นสารในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้านจุลชีพ ต้านการกลายพันธุ์ ต้านเนื้องอก แล้วก็มีภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส และยังพบว่ามีฤทธิ์ต้านปรสิตโปรโตซัว และช่วยแก้ไขความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่พบในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 นอกจากนี้นะคะยังมีความสัมพันธ์ระหว่าง Immune System Parameter เลปติน leptin receptor Adenosine Monophosphate Activated Protein Kinase และ Peroxisome Proliferator Activated Receptor Gamma ค่ะ ดังนั้นนะคะ สารประกอบที่มาจากกระเทียมหรือว่า Allium sativum นะคะ มีฤทธิ์ในการลดการแสดงออกของ Pro-inflammatory cytokine แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันที่บกพร่องเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่ยอมรับได้มากขึ้นค่ะ กระเทียมนะคะจึงได้รับการแนะนำค่ะว่าเป็นมาตรการในการป้องกันก่อนที่จะติดเชื้อซาโควี2ได้ค่ะ โดยการเพิ่มเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยับยั้งการผลิตและยับยั้งการหลั่งของ pro-inflammatory cytokine เช่นเดียวกับฮอร์โมนเลปตินที่ได้จากเนื้อเยื่อไขมันซึ่งมีลักษณะเป็น pro-inflammatory nature ค่ะ การศึกษาความเป็นพิษนะคะนำสารสกัดในชนิด freeze dry นะคะ ก็จะพบว่ามีความปลอดภัยค่ะ ไม่ทำให้เกิดความเป็นพิษเหมือนการทดสอบการเกิดพิษเฉียบพลันในกระต่ายเนี่ยทำการสกัดสารกระเทียมเนี่ยมาจากน้ำแล้วก็ทำการฉีดเข้าทาง subcutaneous ของกระต่ายค่ะ ในขนาดสูง 3,000 และ 4,200 มิลลิกรัม per กิโลเนี่ยจะพบอัตราการตายของกระต่าย แล้วก็กระต่ายเนี่ยเริ่มไม่อยากอาหารแล้วก็เกิดอัมพาตได้ค่ะจากในการทดสอบการเกิดพิษเฉียบพลันของหนูขาวสายพันธุ์วิสตานะคะก็พบว่าการใช้สารสกัดในขนาด 1,000 ถึง 5,000 มิลลิกรัมเนี่ยไม่ทำให้หนูตายค่ะ แต่ในขนาด 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็จะเริ่มทำให้หนูเนี่ยรู้สึกอ่อนแรงแล้วก็ทรงตัวไม่ได้หัวใจเต้นเร็วได้ค่ะ ในการศึกษาตรวจชีวเคมีในเลือดนะคะ ก็พบว่าการใช้ในขนาด 300 มิลลิกรัมต่อกิโลเนี่ยเป็นขนาดที่ปลอดภัยค่ะ รูปแบบผลิตภัณฑ์ข้อบ่งใช้ขนาดและวิธีการใช้ของกระเทียมนะคะ ในกระเทียมสดเนี่ยจะมีข้อบ่งใช้ในการรักษาภาวะท้องอืด ท้องเฟ้อแน่นแล้วก็จุกเสียดค่ะรักษากากเกลื้อนหรือว่าแก้ไอ แต่ขนาดและวิธีการใช้ในการรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดนะคะ เราจะทำการใช้กระเทียม 5-10 กีบค่ะ ซอยละเอียดละเอียดระหว่าง รับประทานระหว่างอาหารพร้อมอาหารหรือว่ารับประทานหลังอาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็ขนาดและวิธีการใช้ในการรักษากากเกลื้อนนะคะ จะทำการฝานกระเทียมถูบริเวณที่เป็นหรือว่าตำแล้วขยี้ทาบริเวณที่เป็นวันละ2ครั้งได้ค่ะ และขนาด และวิธีการใช้สำหรับแก้ไอนะคะ เราจะใช้กระเทียมแล้วก็ขิงสดนะคะ อย่างละเท่าเข้ากันตำให้ละเอียด ละลายน้ำอ้อยสดคั้นเอาน้ำค่ะ แล้วก็จิบแก้ไอ กัดเสมหะทำให้เสมหะแห้งได้ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งในการแก้ไอนะคะ เราทำการคั้นกระเทียมกับน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็เติมเกลือค่ะ ใช้ในการกวาดคอได้ นอกจากกระเทียมสดแล้วนะคะ ยังมีกระเทียมในรูปแบบของแคปซูล ซึ่งประกอบด้วยผงกระเทียมสกัด 400 มิลลิกรัม ขนาดนี้นะคะ จะเทียบได้กับการรับประทานกระเทียมสดเนี่ย 8 กีบค่ะ มีข้อบ่งใช้ในการลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ส่วนขนาดและวิธีการใช้นะคะ เราจะรับประทานครั้งละ 2 แคปซูล วันละ 2 ครั้งหลังอาหารค่ะ นอกจากจะมีในรูปแบบสดแล้วก็แคปซูลนะคะ ยังมีกระเทียมในรูปแบบอัดเม็ดค่ะ ที่จะช่วยควบคุมความดันโลหิตในเส้นเลือด แล้วก็ควบคุมคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด แล้วก็โรคเบาหวานค่ะ ต้านการอักเสบของเชื้อไวรัส แล้วก็แบคทีเรียบางชนิด บรรเทาอาการโรคผิวหนัง ป้องกันโรคหวัด แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ ช่วยในการย่อยอาหาร ลดอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ ส่วนขนาดและวิธีการใช้นะคะ จะรับประทานครั้งละ 1 เม็ด วันละ 3 ครั้งหลังอาหารค่ะ ส่วนข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง อาการไม่พึงประสงค์ และอันตรกิริยาของกระเทียมนะคะ โดยกระเทียมเนี่ยจะไม่มีข้อห้ามใช้ค่ะ แต่ว่าจะมีข้อควรระวัง คือเราควรจะระวังการใช้กระเทียมกับผู้ที่จะได้รับการผ่าตัด ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือว่ายายับยั้งเอนไซม์โปรตีเอส การรับประทานกระเทียมในปริมาณมากๆเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีเลือดออกง่ายหรือว่าการ bleeding ค่ะ
และผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด
ผู้ป่วยที่ได้รับยาไซโคลสปอรินหรือว่ายาซาควินาเวียเนี่ยไม่ควรรับประทานกระเทียมร่วมด้วยค่ะ ส่วนอาการไม่พึงประสงค์ของกระเทียมนะคะ กระเทียมอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หรือว่ามีอาการทางเดินอาหารไม่ปกติหากรับประทานกระเทียมในขณะท้องว่าง เช่น อาจจะเกิดการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดในบางกรณีนะคะ เกิดการหอบหืดได้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นกระเทียมเนี่ยค่อนข้างจะแบบติดผิวหนังแล้วก็ลมหายใจค่ะ ทำให้กระเทียมอาจจะทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้า ทำให้เสี่ยงต่อภาวะเลือดไหลหลังจากผ่าตัดจึงไม่ควรรับประทานกระเทียมก่อนการผ่าตัดค่ะ เพราะว่าจะทำให้เลือดแข็งช้า อันตรกิริยาของยากับกระเทียมนะคะ กระเทียมในปริมาณมากเนี่ยทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง ต้องระวังในการใช้ร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือดค่ะ เช่นยาฟารีน เอนเซด สมุนไพร หรือว่ายาที่ทำให้เกล็ดเลือดต่ำ ยาลดความดันโลหิต แล้วก็ยาลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ส่วนในการควบคุมคุณภาพนะคะ เราจะทำการบรรจุและจัดเรียงอย่างสม่ำเสมอ บรรจุแล้วก็ภาชนะบรรจุโดยความสม่ำเสมอในกระเทียมที่บรรจุในแต่ละขนาดภาชนะบรรจุเนี่ยต้องมีความสม่ำเสมอทั้งในเรื่องของพันธุ์ คุณภาพ ขนาด และก็สี ต้องบรรจุในวัสดุที่สะอาด มีคุณภาพ ใช้หมึกพิมพ์หรือกาวที่ไม่เป็นสารพิษ แล้วก็ต้องมีคุณภาพถูกสุขลักษณะ มีการถ่ายเทอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นและสิ่งแปลกปลอม แล้วก็มีการทนทานต่อการขนส่งค่ะ